โย โยโอ้โห เปิดมาคอมเมนต์หวานมาก นี่เขาแบบเขาแบบเขาหลับไปแล้วนะเขาหลับไปแล้วเขาเขากินยาแก้แพ้นอนไปแล้ว
อืม
Say hi say hi
ดีครับ
นี่ครับผม เรียกว่าไงอ่ะเขาหลับหลับหลับคาโทรศัพท์เลยฮะพิมพ์พิมพ์ขาดประโยคไป ยังไม่โพสต์เลยเนี่ยกำลังกำลังพิมพ์จะโพสต์แล้วแต่หลับไปก่อน
อย่าแซวสิ
ฮะ
อย่าแซวดิ
อย่าแซวดิ
เออ
เฮ้ยนี่คนดูเยอะคนดูเยอะ
อืม
เนี่ยคนดูเยอะมาดูคุณหลับเนี่ย
อืมสวัสดีย่าผมภูมิแพ้
อืมเขาเป็นภูมิแพ้ เขาเป็นภูมิแพ้ โอ้โห น่าสงสารเลยนะครับ
พี่ดังร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โอ้ย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงโอ้โห
โอ้
โอ้โหมึงดึงหัวกูขาดแล้วมั้ง
ย หวีผมให้หวีผมให้
โอ้โหเบาๆหน่อย
ไหนดูดิสนุกมากหวานหวานโอเค ก็คืออยากจะบอกทุกเบรกนะครับ ทุกเบรก ทุกเบรกจริงๆนะ ทุกเบรกนี่คือแบบ มด มดตอมหน้าแล้ว มดตอมหน้า
เกลียดกับเขากดตอบนะมันมีแต่มารางวัลตอบไม่ใช่เหรอ
เออนี่มดตอมไหมมดมดมดขึ้นหน้า มดมดขึ้นตา
อืม
ไหนอะตอนนี้สุดมากครับ ใช่ครับคนนี้สุดครับผม สุดสุดแล้ว ตอนนี้แบบไม่ไหวแล้ว ครับ
นี่ว่านี่ว่ายาแก้แพ้มันง่วงทำให้ง่วงเว้ย
เออ เขาเพิ่งกินยาแก้แพ้ไป แล้วก็ง่วงเอาจริงกินแทนแบบ เออ นั่นแหละ กินให้กินให้หลับฝันดีได้นะครับ
อืม
หวานเกิน หวานเกินนะมาหมีมาหมีทำใจยากมาก โอ้โห เนี่ยเป็นไงซีนซีนนั้นเป็นซีนที่แบบไม่ได้ expect เลยใช่ไหมครับ ทุกคนซีนซีนในเต็นท์นะซีนในเต็นท์เป็นไงครับ
เออ
ไหนรีวิวหน่อยตอนถ่ายเป็นไงครับผม
อืมอืม
หน้าแดงใช่ไหม
อืม
<laughs> หน้าแดงใช่ไหมตอนถ่าย
อ๋อตา
ครับ หน้าแดงครับตอนถ่าย เพราะว่าพอพอร้อนนะพอร้อนร้อน
ไม่แต่จำได้ว่ากูเก่งมาก
ฮะ
จำได้ว่ากูเก่งมาก
หมายถึงแบบเก่งหน้าเหรอ
ไม่หมายถึงแบบ
เก่งกล้าม
เก่งแบบเก่งเก่งหลังทั้งตัวเพราะว่าเพราะว่าไม่รู้ดิเพราะเพราะมันต้องอยู่ข้างบนอ่ะมันต้องแบบเก่งลำตัว
ท่าไงท่าท่า
เป็นท่าที่เมื่อยมากนะ
เป็นท่าที่ แต่เขาก็อยู่ได้นะครับผมสามสี่คัด
เป็นซีนที่ไม่คิดว่าจะได้ถ่าย
เป็นซีนที่ไม่ได้คิดว่าจะได้ถ่ายแล้ว จริง ๆ ต้อง จริง ๆ เรียกว่าไงอ่ะ เห็นเขาบอกต้องให้ approve ด้วย ใช่ไหม
ใช่
เออ แต่ก็
อืม
ว้าว on air จนได้ สุดยอด
ยังไม่เคยเล่นซีนแบบนี้กับดังเลยนะ
ไม่เคยเล่นซีนอย่างนี้เลยดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ต้องไม่ว่าจะกับใครก็ตามไม่เคยเล่นอย่างนี้
อืม
จริงๆ
อ๋อเหรอ
เขินแบบตะโกนว่าเขิน ไหนเขินยังไง เขินแบบตะโกนว่าเขินต้องทำไง
มึงลองตะมึงลองตะแต่กูเดี๋ยวคนตะกู
เอะ
เขินแบบตะโกนว่าเขินปะ
ทำไง
เขิน
เขิน <laughs> โอเค เดี๋ยว อ่ะให้ให้ให้เขานอนไปดีกว่าครับผม ให้พี่เขาหลับไปแล้วกันนะ เดี๋ยวคืนนี้ทุกคน good night ครับ เจอกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บตัดจบงี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวไป